สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นะครับจะพาทุกท่าน มาดู คฤหาสน์นะครับ เรียกเรียกได้ว่าเป็น เป็นคฤหาสน์ เพราะว่า ถ้านะครับเณรคำ ไม่โดนจับก่อนนะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นคฤหาสน์อย่างใหญ่นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ตึก นี้นะครับ เป็นตึกขนาดสูงสี่ชั้นนะครับมีดาดฟ้านะครับซึ่ง อดีต หลวงปู่เณรคำนะครับ ได้มาสร้างไว้นะครับแต่ ยังสร้างไม่เสร็จก็โดนจับ ติดคุกไปซะก่อนนะครับ ก็เลยปล่อย ทิ้งร้างไว้อย่างนี้นะครับ ตึกนี้นะครับอยู่ในใจกลางหมู่บ้านเลยนะครับหมู่บ้านที่เณรคำเกิดนะครับ ดูภายนอกนะครับโอ้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ อลังการงานสร้างนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นวัดประจำหมู่บ้านนะครับ สำหรับตึกหรืออาคารดังกล่าวนี้นะครับ คาดว่า จะสร้างเพื่อทำเป็นมูลนิธิฉันติโกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปดูด้านในตึก และเดินดู ทุกชั้นนะครับ อย่างละเอียดนะครับ ปัจจุบันนะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะครับ ได้สั่งอายัดตัวอาคารหลังนี้นะครับ เพื่อใช้ตรวจสอบเส้นทางการเงินการเงินครับของ อดีต พระเณรคำนะครับ โอ้ใหญ่จริงๆครับ ดูเสา ฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูด้านข้างๆนะครับ ตัวอาคารกันนะครับ จะเห็นว่าโครงสร้างนะครับ ใหญ่มากครับ ทั้งเสาแล้วก็ตัวอาคารนะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ เดินดูรอบๆทุกชั้นครับ ทุกห้องเลยนะครับ ส่วนกำแพงนะครับ ด้านนี้ก็คือเป็นบ้านบิดามารดาของ หลวงปู่เณรคำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการที่จะทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับขึ้นไปดูชั้นที่สองครับ สำหรับชั้นที่สองนะครับก็เห็น จัดแบ่งเป็นหลายห้องนะครับน่าจะประมาณ สิบกว่าห้องได้นะครับ แต่ละห้องครับใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ นี่คือห้องฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับผมยังไม่ได้พาไปดูด้านขวามือนะครับ ซ้ายมือก็น่าจะเป็นสิบห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ชั้นที่สามนะครับ ก็จะแบ่งโซนเหมือนเหมือนกับชั้นชั้นที่สองนะครับ จะมีการแบ่งห้องนะครับ สำหรับ ตรงกลางโถงตรงนี้นะครับไม่ทราบว่าจะทำอะไรนะครับ ดูในกล้องนะครับเหมือน เหมือนจะไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าถ้ามาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับใหญ่แน่นอนครับอลังการนะครับ ถ้าอาคารนี้นะครับสร้างเสร็จ ผมคิดว่าเป็นอาคารที่ใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากๆด้วยนะครับ เพราะว่าตามบ้านนอกนะครับ จะไม่มีอาคารแบบนี้อยู่นะครับ เนี่ยครับ คือหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านตามบ้านนอกตามชนบทนะครับ แต่อาคารที่เณรคำสร้างไว้นี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ อลังการเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสี่นะครับ ซึ่งเป็นชั้นดาดฟ้านะครับ ไปดูกันครับว่า จะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ ชั้นสี่นะครับ ชั้นดาดฟ้านะครับ ก็ ถือว่า อากาศดีนะครับ เพราะว่า มอง เห็นบรรยากาศทั้งรอบหมู่บ้านครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินไปดูรอบๆนะครับ ไปถ่ายดูให้ดูครับรอบๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ที่จะทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปดู อีกฝั่งนะครับ ว่ามีห้อง อะไรหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับกับฝั่งที่ไปถ่ายให้ดูนะครับ ฝั่งนี้จะพิเศษหน่อยนะครับก็คือ จะเป็นช่องลิฟต์นะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นลิฟต์เลยนะครับ ช่องสำหรับลิฟต์ โดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับกลับลงไป ชั้นสองครับ อาคารนี้นะครับถ้าสร้างเสร็จนะครับแล้วก็มีการตกแต่งแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะ ยิ่งใหญ่มากนะครับสวยงามนะครับ ดูจากโครงสร้างแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นที่อยู่ของนกนะครับนกพิราบนะครับนกสารพัดนะครับ เต็มไปหมดครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ